ของประเทศไทยกันแล้วกันนะ ถ้าคนดีทั้งหมดออกมาปรากฏตัว คนชั่วก็จะหายหนีไปเอง นะ ไม่ใช้ปรัชญาใหม่ดีไหม ลุงขออนุญาตนำเสนอนะ เอาล่ะ ถ้าเริ่มต้นบอกว่าถ้าคนดีออกมาปรากฏตัว คนชั่วก็จะหายหนีไปเอง ก็แปลว่า คนดีก็จะเลือกคนดีใช่ไหมล่ะ <laughs> มาเป็นผู้ มีอำนาจในแต่ละระดับที่ว่าเนี่ย คนดีก็จะเลือกคนดี ทีนี้คนดีเป็นนามธรรมมาตลอด จับต้องไม่ได้ ได้แต่เป็นวลี ลอยลมลมลมแรงๆไปเรื่อย นะที่ผ่านมาไม่ทราบว่ากี่ปีต่อกี่ปีแล้วล่ะครับ ถ้าจะมีบ้างแต่เนี่ย ถ้าคนดีออกมาปรากฏตัว คนชั่วก็จะหายหนีไปเอง นะ ดูเหมือนว่าลุงจะพูดเรื่องของคนดีคนเก่งไว้สองแนวทางนะ TikTok Family หรือแม้แต่ YouTube แล้วก็ Face ด้วยนะครับ เชื่อว่าคงผ่านหูผ่านตาเนาะ ลุงได้เล่าให้ฟังไว้สองส่วนแล้วล่ะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ลุงก็ยังนำเสนอด้วยนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าหากว่าจะมี กระทรวงตรวจสอบ มาหนึ่งกระทรวง แล้วก็ มีกรม ก็พรบเนาะ มีพรบส่งเสริม ความสามารถพิเศษของ มนุษย์ แล้วก็มีพรบส่งเสริมอาชีพ นะ มีสองพรบแล้วก็มีหนึ่งกระทรวงที่ว่าเมื่อกี้นี้ ผมว่านะ สิ่งที่ลุง กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันน่าจะเป็นจริง อีกกี่ปีก็5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี 50 ปี ไม่รู้ต้องวางเฟสยาวๆหรอกครับหนึ่งศตวรรษกันแล้วกัน <laughs> ดีไหมล่ะ คงไม่ถึงหรอกไม่ถึงหนึ่งศตวรรษหรอกครับ ไม่เกิน30 ปีน่าจะเห็น น้ำเห็นเนื้อนะครับ นะ30 ปีนี่ บรรดาคนที่มีอายุ50 ปี ที่กำลังมีอำนาจ ขั้นสูงๆอยู่เวลาเนี้ย คงจะ ไม่เผาก็ฝัง นะ